ฝากนะครับสมาชิกในห้องไลน์ของอาจารย์ที่ร่วมทำบุญทำโรงทาน นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับทุกคนนะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาจะได้ เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยกันนะครับนะเพิ่งมาถึงสดสดร้อนร้อนเพิ่งลงจากรถเนาะ เป็นยังไงมั่งเนาะภาพชัดเสียงชัดไหมเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะครับภาพ แจ้งผลการรับฟังให้ทราบหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมแชร์นะครับทุกคนแชร์แล้วจะได้มีโชคมีลาภห้ามพลาดนะครับจะพามาส่องอ่างน้ำมนต์นะครับจะมาส่องอ่างน้ำมนต์ อาตีสำเภาทองด้วยนะครับอาตีสำเภาทอง ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆเพิ่งมาถึงนะครับก่อนที่จะถวาย ภัตตาหารเพลยังไม่ถึงเนาะ11 โมง แล้วก็ถวายเครื่องสังฆทานหลวงพ่อเดี๋ยวค่อย ไปถ่ายอ่างน้ำมนต์กันเนาะเดี๋ยวอาจารย์เพิ่งมาถึงเนาะเดี๋ยวขอดู นะ ข้าวปลานะครับเพิ่งมาทำ
โอ้ตายตาย ให้ผมขยะเมื่อกี้ไปทางนู้นไง ผมไม่ชอบ
วันนี้มีแต่สาวงามนะครับ <laughs> มาช่วยกันนะครับทำ โรงทาน ถวาย และ ให้เด็กๆด้วยนะครับแล้วก็ถวายภัตตาหารเพลให้กับ ทางพระภิกษุสงฆ์
รถจะจอดให้ใกล้ที่จุดประทัดนะ
เพิ่งมาถึงเนาะเพิ่งมาถึง
เดี๋ยวเด็กๆก็จะไปจุดประทัด
นะ เพิ่งลงจากรถ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งมาถึงนะครับทุกคนนะเพิ่งมาถึงโอเค เป็นแผนให้ เป็นยังไงบ้างเอ่ยภาพ ชัดเสียงชัดไหมนะครับอย่าลืมแชร์นะครับวันนี้ จะพาไปดูเลขเด็ดๆกันนะครับ นะใครอยู่ห้องของอาจารย์นะครับที่ร่วมทำบุญบริจาคทาน ให้ตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับตั้งจิตอธิษฐานเอา งวดนี้ จะได้แตกตรงๆอีก ตรงๆบนตรงๆล่าง เดี๋ยวยังไม่ถวายของหลวงพ่อเดี๋ยวไปรอ ปะเราไปถวาย น้ำข้าวหลวงพ่อก่อนแล้วค่อยไอ้นี้คงถึงเวลา11 โมงนู้นแหละนะไปถ่ายแล้วค่อยไปส่องอ่างน้ำมนต์กัน นะไปส่องอ่างน้ำมนต์ ครับนะ ยังไม่ถึงคิวเรานะครับรู้สึกว่าเยอะเหมือนกัน เป็นเยอะไหม อีกกี่คิว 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 เดี๋ยวถวายไอ้อันนี้หลวงพ่อก่อนแล้วค่อยว่ากัน หรือจะไปดูอ่างน้ำมนต์ <laughs> ฮะ อ่างน้ำมนต์ก่อนใช่ไหมในระหว่างรออีกคิวเดี๋ยวไปอ่างน้ำมนต์ก่อนดู
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่ถึงคิวเนาะ
กี่คิวอ่ะกี่คิวเนี่ย
ทุกคน จะเสร็จชุดใหญ่ต้องถามหลวงพ่อดู ฮะ เราก็เรียกผมก็แล้วกันนะ เดี๋ยวพา ไปส่องอ่างน้ำมนต์ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะได้ดูก่อนแล้วเราจะได้ทำภารกิจให้มันเสร็จเนาะก็
ไหว้พระแล้วเทียนทองเลย
อีกชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเรียกกันแล้วกันนะครับขอดูอ่างน้ำมนต์ก่อน อ่างน้ำมนต์
ได้ร่วม
เดี๋ยวขอดูนะครับทุกคน เดี๋ยวขอดูของหลวงพ่อข้างบนก่อนค่อยมาดูอาตีเนาะ ของดูของหลวงพ่อนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยไหว้ ค่อยเสร็จ มาถึงแล้วนะครับทุกคน ดูนะครับอย่าลืมแชร์กันแล้วกันนะครับวันนี้เอาสิ่งดีๆมาให้ <laughs> ดู ใครเห็นเป็นเลขอะไรมั่งเอ่ย มาถึงแล้วมาส่งให้ก่อนเลย <laughs> ดู ล่างฟันสองเท่านั้น <laughs> ยังมีโชว์โฟกัสนะครับ เลขชนกับของอาจารย์เลยนะเนี่ย เป็นเลขอะไรครับทุกคน ดูมุมโน้นนะอันนี้คือของหลวงพ่อปะเราไปดู ของอาตีก่อนแล้วค่อยมาถวาย ข้าวหลวงพ่อ นะไป เพิ่งมาถึงนะครับ <laughs> เพิ่งมาถึงเพราะคิวยังแน่นอยู่เนี่ย กำหนดก็ประมาณ 11 โมงเดี๋ยวก็เลยพามาดูของดีก่อน โอ้เลขสวยไหมเนี่ยโอ้ เลขเกาะคู่กัน นะ เลขมีน้อยน้อยห่างเลยนะ งวดนี้อันนี้งวดที่แล้วนี่83อยู่เลย นะก็มีอยู่กลุ่มเดียว มีกลุ่มเดียวนะครับ นะดูนะครับทุกคน สมาชิกในห้องของอาจารย์ดูบนชนนะครับ <laughs> ดูให้ดี ที่ลงให้ไป ดู อันนี้คือ ชุดอติสำเภาทองนะครับ ดับปะ น่าจะหมดคิวถึงคิวเราแล้วมั้ง ติดตามครั้งแรกค่ะ สวัสดีครับคุณอะไร น้องโชคดีนะเป็นภาษาอังกฤษน่าจะใช่เนาะสวัสดีครับคุณกิ่งแก้ว คุณสมบูรณ์ ติดตามครั้งแรกงวดที่แล้วเนาะ2 เม็ดก็เลยไม่ได้เนาะทีนี้ <laughs> ฟันไป2 เม็ด70กับ71ก็เลยไม่ได้ นะเอาติดตามงวดนี้ไม่ผิดหวัง อันนี้คืออ่างน้ำมนต์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปเทียบชนให้อีกทีนึงเดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเพิ่งมาถึงเดี๋ยวขอถ่ายไว้ก่อนเมื่อกี้ข้างบนก็ยังไม่ได้ถ่าย เมื่อกี้ของหลวงพ่อยังไม่ได้ถ่าย <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายของหลวงพ่อไว้ก่อน จะได้เทียบชนให้ นะ ไปดูของหลวงพ่อแป๊บนึงลืมถ่ายเมื่อกี้ เดี๋ยวถวาย ข้าว ปลาให้หลวงพ่อก่อนนะเดี๋ยวต่อคิวต่อไปเรา
ท่านที่ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับไหว้พระปิดทองเสร็จแล้วก็ ด้านหน้าวิหารเนี่ย นะที่
มาเมื่อกี้
ท่านจะกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ถ้าเรามา ทำไมหมุนติ้วๆแล้วเนาะเนี่ย <laughs> หมุนต้อนรับเราหรือเปล่าเนี่ย
ท่านต้องการบูชาด้วยผ่านบูชาก็ติดต่อแผนกธูปเทียนนะ ก็บูชามาตั้งแต่เจ้าสัวแล้วนะ เจ้าสัวสำเภาทองนะ
โอเค
เจ้าสัวมาตีสำเภาทองนะ
ได้แล้ว เลข เดี๋ยวค่อยไปเทียบชน
แต่ แรกเราแนะนำให้ไหว้พระก่อน
นะเดี๋ยวไปค่อยไปเทียบชนเลขธูปเลขสุอีกที
ขอพรขอบารมีจากพระท่านนะ แล้วก็มี นะของพระพิฆเนศนะต่อจากเรา
ครับอันนี้อาจารย์มา
เชิญหยิบของได้เลย
ทำบุญนะครับที่วัดใหม่40,000 อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีหรือวัด
เขียนชื่อเขียนนามสกุลแน่
อติสำเภาทองนะครับ
เดี๋ยววันงาน จะได้รวบรวมรายชื่อมาประกาศอนุโมทนาสาธุการ
ใครมาก็จวดจัดร่ำรวยมาถวายเงินถวายทอง ให้อติก็คือวัดนี้แหละครับนะวัดนี้
ภาพลุงติ
ของอติ ก็คือของอตินะครับ ของอติ รางวัลใหญ่ๆวันนี้ครับ อันนี้ปลาไปถวาย ข้าวปลา กับหลวงพ่อ